เอเอฉันไม่ใช่ไก่เอเอฉันไม่ใช่เอ ฉันไม่ใช่อะไร ต่อไปน้องเสนอ
เอาไหม
ตีนมาเป็นตีนมาแปลกเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนงานนอน กินนอนกินก็นอนก็นอนกินก็นอนกิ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 น
อ้วนแล้ว <laughs> ส้มตำ
แล้วเรียกใหม่ดินกตาดิ
ต้มตำมะละกอส้มตำ เหยาะน้ำปลานิดหน่อย เหยาะน้ำปลานิดหน่อย ปลาร้าตัวนั้นน่ะใส่นำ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  ฮิปฮิปโป โอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้าย มันเดินอุ้ยอ้าย ตะละล้าตะละลาตะละล้าตะละลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆ ลมเอ๋ยพัดอะไร ลมเอ๋ยจะพัดอะไร ฉันจะบอกให้พัดคนน่ารัก ตึงตึงตึง ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา เจ้าจะโดนไม้เสียบ เจ้าจะโดนไม้เสียบ เสียบก้นซ้าย โอ๊ะ เสียบก้นขวา โอ๊ะ ร้อนจริงๆ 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 ไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกัน เฮ้ คิดออกไหม คิดได้ไม่รู้คิดดี
อ่าไก่
เนี่ย
ผิดดิ
ผิด
ค่ะ
ครับ เอาอะไรดี
อืมไข่
มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดูยูหู จับปูดำขยำปูนา จับปูมาข้ามปูทะเล สนุกจริงเอ่ยเชยนอนเปเชยละเฮนอนเปหลับไปเชยละเฮนอนเปหลับไป รำระบำชาวเกาะ ไพเราะเสนาะจับใจ เสียงน้ำลำไหล เสียงน้ำลำไหลกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นกระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นอง ทองแต่เราทั้งรักชายหญิงสนุก <laughs> เป็นลมเหรอเนี่ย อย่าลืมอะไร อย่าลืม
เอเอเอไก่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  เอก
พูดดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะ
อ๋อผมยังไม่ได้เปิดนะ
นะ
นกบอกนกเป็นนกใช่ไหมคิวคิวคิวนกบอกไก่เป็นอะไรก็คอยดูโฮเลโฮเลโฮเลเฮฮา
ไม่ขึ้นขึ้นนะเปิดได้แต่ผมยังไม่ได้เปิดเฉย
โฮลาโฮลาโฮลาฮาเฮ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  เตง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 เต
ๆอ๋อ
งเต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 งหมุนหัวเลย อ่าวันนี้เรามาดูน้องติมหมุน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 
ปิดแทนเนี่ย ครับ
จะเหยียบน้อง
อ๋อครับครับ
ที่มองไม่เห็นใครเลยเนี่ย
หมุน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 
นาเข้าใจอยู่สองข้างปิดข้างครับ
ไม่ให้ตามมาอยู่ฝั่งนี้
ครับครับ
หมุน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 
อ๋อใช่ตรงนู้นต้องรื้อเพราะมันเป็นชายน้ำไหลไปแล้วมันมันแล้วข้าง พอข้างเรามี ครับ
อ๋อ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  โดนน้องนะ
ครับ ครับครับ ครับเข้าใจอยู่ครับ
อืม